อยู่ไกลอุ่นใจทุกที ไม่ได้วางแผน ลูกทุ่งสิมาร้องเพลงอีกเด้มื้อนี้ แล้วเขาเจ้าว่าอยากฟังเพลงลูกทุ่ง เป็นตาฟังบ่บุล่ะ เป็นตาบ่เป็นตากะอดสา ที่เกิดจากเขารุกราน เมื่อใจเข้มแข็ง ยืมเป็นพี่ชายได้ไหมสักคราว รับฟังความเศร้า เหมือนหมดทางไป ห่างอกแม่มา ถูกคนร้าย เหมือนญาติผู้ใหญ่ เป็นน้องเพื่อครองใจพี่ รบกวนชั่วคราววันนี้ ที่เกิดจากเขารุกราน เมื่อใจเข้มแข็ง ดูใจไม่มี พี่เป็นคนดีที่น้องวางแค่อาศัย รับรองไม่รบกวนนาน อยู่ใจไม่มี พี่เป็นคนดีที่น้องวาง ฟังเลยเด้อค่ะ เพลงอิหยัง เพลงยืมเป็นพี่ชาย เพิ่นว่าของฝน ความรักมีภูมิต้านทานใจ เหมือนญาติผู้ใหญ่ เหมือนญาติผู้ใหญ่ เป็นที่พักพิงหัวใจ ขอยืมไหล่ซ้ายได้ไหมชั่วคราว ผู้หญิงตัวเปล่า ยามเศร้าไปได้ไหมชั่วคราว ผู้หญิงตัวเปล่า ยามเศร้า ลูกทุ่งสิมาร้องเพลงอีกเด้มื้อนี้ แล้วเขาเจ้าว่าอยากฟังเพลงลูกทุ่ง เป็นตาฟังบ่บุล่ะ เป็นตาบ่เป็นตากะอดสา ที่เกิดจากเขารุกราน เมื่อใจเข้มแข็ง จะทิ้งก็ไม่ว่ากัน ขอสักวันช่วยคุ้มครองใจ ดูใจไม่มี พี่เป็นคนดีที่น้องวางใจ เป็นที่พักพิงหัวใจ ขอยืมไหล่ซ้าย ซบหน้าเมื่อน้ำตาหยด ระบายให้หมด ลูกทุ่งสิมาร้องเพลงอีกเด้อมื้อนี้ แล้วเขาเจ้าว่าอยากฟังเพลงลูกทุ่ง เป็นตาฟังบ่บุล่ะ เป็นตาบ่เป็นตากะอดสา ดูใจไม่มี พี่เป็นคนดีที่น้องวาง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายๆ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันหมู่เพิ่นขอมาว่าอยากฟังเพลง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายๆ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันหมู่เพิ่นขอมาว่าอยากฟังเพลง ไปได้ไหมชั่วคราว ผู้หญิงตัวเปล่า ยามเศร้าแค่อาศัย รับรองไม่รบกวนนาน รู้ดีพี่นั้นก็มีผู้หญิงในใจ ขอสิทธิ์เพียงแค่อาศัย รับรองไม่รบกวนนาน อยู่ใกล้อุ่นใจทุกที ไม่ได้วางแผน เหมือนหมดทางไป ห่างอกแม่มา ถูกคนร้าย ซบหน้าเมื่อน้ำตาหยด ระบายให้หมด ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายๆ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันหมู่เพิ่นขอมาว่าอยากฟังเพลง ไปได้ไหมชั่วคราว ผู้หญิงตัวเปล่า ยามเศร้า ยืมเป็นพี่ชาย คณะสุนทร โอ้ย ผู้เฒ่าร้อง เป็นตาฟังบ่น้อบัดนี้น้อ <laughs> ลูกทุ่งสิมาร้องเพลงอีกเด้อมื้อนี้ แล้วเขาเจ้าว่าอยากฟังเพลงลูกทุ่ง เป็นตาฟังบ่บุล่ะ เป็นตาบ่เป็นตากะอดสา แค่อาศัย รับรองไม่รบกวนนาน ยืมเป็นพี่ชายได้ไหมสักคราว รับฟังความเศร้า ที่เกิดจากเขารุกราน เมื่อใจเข้มแข็ง ดูใจไม่มี พี่เป็นคนดีที่น้องวางใจเป็นที่พักพิงหัวใจ ขอยืมไหลซ้ายดูใจไม่มี พี่เป็นคนดีที่น้องวางใจที่เกิดจากเขารุกราน เมื่อใจเข้มแข็ง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายๆ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันหมู่เพิ่นขอมาว่าอยากฟังเพลงดูใจไม่มี พี่เป็นคนดีที่น้องวางใจเป็นที่พักพิงหัวใจ ขอยืมไหลซ้ายความมองและน้องจะไป ขอบคุณค่ะ ยืมเป็นพี่ชายได้ไหมสักคราว รับฟังความเศร้า ฟังเลยเด้อค่ะ เพลงอิหยัง เพลงยืมเป็นพี่ชายเพิ่นว่าของฝน สวัสดีพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายๆ ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันหมู่เพิ่นขอมาว่าอยากฟังเพลงดูใจไม่มี พี่เป็นคนดีที่น้องวางใจ อยู่ใกล้อุ่นใจทุกที ไม่ได้วางแผน เหมือนหมดทางไป ห่างอกแม่มา ถูกคนรักความรักมีภูมิต้านทาน คณะสุนทร โอ้ย ผู้เฒ่าร้อง เป็นตาฟังบ่น้อบัดนี้เนาะ <laughs> จะทิ้งก็ไม่ว่ากัน ขอสักวันช่วยคุ้มครองใจ ดูใจไม่มี พี่เป็นคนดีที่น้องวางใจ คณะสุนทร โอ้ย ผู้เฒ่าร้อง เป็นตาฟังบ่น้อบัดนี้น้อ <laughs>